สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกันสำหรับกิลครึ่งแรกเราก็จะเป็นสังหารฮอลโลได้ damage เพิ่ม ห้า เท่าระวังติดน้ำแข็ง ตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีแดงได้ก็จะโดนหั่น damage เลยหนึ่งในสองตัวละครที่ตีสีฟ้าเนี่ยได้ damage เพิ่ม สอง เท่า ถ้าไม่ตายก็จะโดนหั่น damage เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยอ่ะเรามาดูตัวละครเนาะสำหรับสังหารฮอลโลไกลกัน ก็ตัวละครตอนนี้ตัว main เนาะหลักๆที่ดีที่สุดเลยก็แน่นอนเนาะเกรมมี่ตัวละครครบรอบ เก้า ปีที่เพิ่งออกมาล่าสุด ก็จะดีที่สุดเนาะเพราะว่าเกมมี่เนี่ยแรงมากๆ แล้วก็ gameplay ค่อนข้างดีด้วยเรียกได้ว่าดีเลยแหละ เพราะว่า skill สองของเขาเนี่ยมันจะเป็น damage ด้านหน้าจังหวะแรกเนาะแล้วก็จะเป็น vortex แบบติดตามด้วยก็เอาไว้ stun บอส stun มอนได้ แล้วก็ตัวเกมมี่เนี่ยเขามีในเรื่องของปุ่ม skill อี เอ็กซ์ ด้วยเนาะซึ่ง skill อี เอ็กซ์ ของเกมมี่เนี่ยค่อนข้างดีตรงที่ว่ามัน buff ได้แล้วก็เป็น debuff ด้วยเนาะก็คือดีมากๆเลย ก็เป็นตัวที่แรงที่สุดในตอนนี้เนาะถ้าจะตี Nightmare แล้วผ่านแน่ๆเนี่ยเราคิดว่าเกรมมี่เนี่ยค่อนข้างช่วยได้มาก ถัดมาเนาะก็มีลิลูกะอีกตัวละครหนึ่งแล้วก็นินนี่แล้วสองตัวละครนี้ก็พอน่าจะเอาไปลง Nightmare น่าจะไหวอยู่ถ้าตัวข้างๆดี เพราะว่าสองตัวละครนี้เนี่ยก็จริงๆก็แรงทั้งคู่เนาะอย่างลิลูกะเองเนี่ยเขาก็ได้ในส่วนของ เอส พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรู้สึก hit skill ของเขาก็บวกสองด้วยเนาะก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยก็แรงประมาณนึงแต่ gameplay อาจจะค่อนข้างกลางๆนิดนึงเนาะไม่ได้ดีมาก ส่วนนินนี่เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของเกจเกจของเขาเนี่ยเมื่อทำงานเขาก็จะได้ เอส พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีในเรื่องของเพิ่ม damage skill ด้วยเนาะแต่ว่านินนี่เนี่ยคือถ้าเกจไม่เปิดก็ค่อนข้างไม่ดี มันจะเบามากพอเกจเขาไม่เปิด แต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเกจของเขาเนี่ยมันเก็บได้ค่อนข้างไวก็เลยช่วยตรงนี้ได้อยู่ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะต้องคือเราต้องพยายามตีเก็บเกจอยู่เรื่อยๆ มันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะ แล้วก็นินนี่กับลิลูกะเองก็ไม่ได้กันบ่อด้วย ก็เลยค่อนข้างเล่นยากหน่อย ถ้าเราแบบไม่ได้ใส่ตัวละครที่แบบสามารถแชร์กันกันสถานะได้ อีกตัวละครหนึ่งที่พอได้แต่ว่าคัมภีร์อาจจะต้องสูงขึ้นมาประมาณนึงก็คือโกะแปดปีเนาะ โกะแปดปีเนี่ยข้อดีคือเขาไม่ต้องการในเรื่องของการติดสถานะอะไรเลย ตัวของโกะเนี่ยเขาต้องเขาแค่แบบว่าเขาตีได้เรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของ hit skill บวกสามคือมันเยอะมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ต้องการแบบติด เอส พี อะไรเพราะเขาไม่มีเนาะบบีตรงนั้น แต่โกะเนี่ยมันจะไม่ได้ค่อยแรงมาก คือเราก็เคยลองใช้โกะอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าโกะคัมภีร์เดียวเนี่ยค่อนข้างถือว่าถ้าเทียบกับนินนี่ฮาลาวีนหรือว่าลิลูกะเนี่ยเราว่าใช้นินนี่หรือลิลูกะจะดีกว่าเนาะ แล้วก็ตัวละครที่อาจจะพอลุ้นๆหน่อยก็มีอุนหรือโกะกับโกะควินซี่เนาะ อุนเนี่ยค่อนข้างต้องแบบให้ติด เอส พี บ่อยๆ ถึงจะแบบ จบได้ แต่ว่าบางทีมันก็แล้วแต่ดวงด้วยเนาะ ถึงอุนเขาจะมี skill สองช่วยแบบทำให้มีโอกาสติดมากขึ้นเนาะ แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยติดเหมือนกัน ก็อาจจะลำบากนิดนึง แล้วอุนก็ ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่เนาะ เขามี เอส พี แปดสิบ แต่ว่า hit skill เขาก็บวกแค่หนึ่ง แล้วอื่นๆเขาก็ทั่วๆไปเนาะ gameplay ก็ไม่ได้แบบว่าดีมาก skill สองเขาเนี่ยมันเป็นแค่ skill ที่เป็น vortex อย่างเดียวก็คือรวบเข้ามาเนาะ แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้แรงมาก ส่วนโกควินซี่เนี่ยจริงๆก็ skill หนึ่งค่อนข้างไม่ดี skill สองเนี่ยก็เป็นด้านหน้าแบบกว้างแล้วก็ไกลประมาณหนึ่งเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กันสถานะด้วยก็จะเล่นยากอยู่เหมือนกัน อย่างโกแปดปีกับอุนเนี่ยจะง่ายตรงที่ว่าเขากันบ่ออยู่แล้วก็จะแบบว่า ไม่ต้องระวังติดน้ำแข็งเนาะ ในส่วนของตัว main เนี่ยหลักๆเราคิดว่าถ้าจะเล่น Nightmare เนี่ยแนะนำอยู่ประมาณ สาม สี่ ตัวละครก็หลักๆเลยก็หนึ่งเกมเกรมมี่เนาะ แล้วก็ริลูกะกับมินนี่ แล้วก็รองลงมาก็อาจจะได้ก็คือโกะแปดปี ถ้าเกิดใครที่แบบเปิดตู้เกรมมี่แล้วออกโกะเยอะๆอะไรเงี้ยได้ห้าทับห้าก็อาจจะพอน่าจะลงได้อยู่ แต่สำคัญคือตัวข้างเนาะ อ่ะมาดูที่ตัวข้างกันบ้าง ตัวข้างเนี่ยหลักๆเลยคือ ถ้าจะหวังผ่าน Nightmare โดยที่เราอาจจะไม่มีเกรมมี่เนี่ย เราคิดว่าต้องมีเลยก็คือเคียวราคุเนาะ เคียวราคุ เคียวราคุเนี่ยจำเป็นมากๆ เพราะว่าเขาได้ในเรื่องของ buff เนาะ แล้ว buff ของเขาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ super buff ด้วย ก็เลยค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ตัวเคียวราคุเองเนี่ยเขามีอาบิตีกิวอยู่เนาะ ก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยพอไปตีกิวมันก็แรง แล้วเขาก็มี buff ด้วย แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวก็คือเขาไม่มีโล่ แต่ว่าจำเป็นเนาะ ค่อนข้างจำเป็นมากเหมือนกัน ถ้าไม่มีเนี่ยโอกาสจบจะค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวตีกิวอื่นๆเนี่ยมันไม่ มันไม่มีอาบิตีกิวเนาะ มีเคียวราคุตัวเดียวที่เป็นสายตีปกติ เราได้อาบิตีกิวแบบ มาเยอะที่สุด เพราะว่ารู้สึกเขาจะได้ทั้งแบบคุณสมบัติผู้สังหาร ได้ทั้งตีสีฟ้าเนาะ เพิ่ม damage ก็เลยค่อนข้างแบบดี เพราะว่าอย่างตัวละครที่เป็นตัวมีอาบิตีกิวเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันค่อนข้างออกมานานแล้วก็จะมีแบบ เอ่อตัวของชูเฮอยู่ แต่ชูเฮเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดเนาะเขาได้มาแค่อย่างเดียว แล้วเขาได้มาในส่วนของเป็นตีสีฟ้าได้ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเอาไปตีกิวเนาะ ซึ่งมันไม่ค่อยเยอะ เคียวราคุเนี่ยจะได้ทั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นตีสีฟ้า แล้วก็ได้คุณสมบัติผู้สังหารอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะ หรือตัว buff อย่างอุกิทาเกะเนี่ยก็ดีกว่าเคียวราคุนิดหน่อยตรงที่ว่าเขาได้โล่ แต่ว่า buff เขาก็เป็น buff ธรรมดา แล้วตัวเคียวราคุ เองเนี่ยเขา กับอุกิทาเกะเนี่ยก็จะมีข้อต่างกันตรงที่ว่าอุกิทาเกะเขาไม่มีอาบิตีกิวเลย ก็จะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เนาะ เคียวราคุเลยดูดีกว่ามากๆ ถ้าจะเอามาใช้ อีกตัวละครหนึ่งที่ก็ดีเนาะในการเอามาซับก็คือฮิเมเมะ ฮิเมเมะเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่าเขาเป็นตัวละครที่ให้ในเรื่องของ super buff และโล่ ซึ่งตัวของฮิเมะเนี่ยมีข้อดีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยก็คือเขาสามารถแชร์การกันสถานะให้ได้ ให้เพื่อนร่วมทีมได้ก็คือ ถ้าเกิดเราใช้แบบริลูกะหรือนินนี่หรือโกะควินซี่อะไรเงี้ยมันไม่มีการกันสถานะเนาะ มันกันไม่ตรงบ่ออะไรเงี้ยมันก็ ให้ตัวอิโนเวทเนี่ยมาแชร์ได้ก็คือช่วยได้เยอะ แต่ข้อเสียเดียวก็เลยก็คือเขาเป็นสาย skill ในการทำ damage หรืออะไรบางทีก็จะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีสถานะผิดปกติด้วย ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครที่ต้องพึ่งการติด เอส พี อย่างเช่นริลูกะ หรือแบบอิจิโกะควินซี่อะไรเงี้ยเนาะ หรืออุนเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นข้อเสียในการที่จะเอาเขามาใช้ เพราะว่าเขามีสถานะช็อตอยู่ แล้วก็ตัวถัดมาเนาะก็ฮิซากิฮิซากิชูเฮเนาะร่างเทศกาลที่เป็นเหมือนเออเขาเป็นบาร์เทนเดอร์หรืออะไรเนี่ย ก็เป็นร่างหนึ่งที่เอามาตีกิลได้ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดแบบเรา มีเคียวราคุแล้วมีฮิซากิอะไรเงี้ยก็ใช้ได้คู่กันก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน หรืออุกิทาเกะเนาะอุกิทาเกะก็ยังพอเอามา sup ได้อยู่แต่ว่าถ้าลง Nightmare จริงๆก็อาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็น buff ธรรมดาด้วย หรือไม่งั้นถ้าแบบใช้คู่กับ ฮิเมเมตอะไรเงี้ยก็ให้ฮิเมเมต buff ไปอุคิทาเกะตีปกติอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ได้ ส่วนตัวละครนอกนั้นเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยแนะนำแล้วเนาะมันจะค่อนข้างเก่าเกินไปแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้แบบมีตัวอะไรที่ น่าสนใจแหละ หลักๆก็ด้านบนเลยเนาะหลักๆ ถ้ามีเกรมมี่เนี่ยเราคิดว่า Nightmare น่าจะไหว แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นๆที่ไม่ใช่เกรมมี่เนี่ยก็อาจจะแบบต้องมีเคียวราคุช่วยในส่วนของ super buff หน่อยก็จะดีแล้วก็ช่วยตีด้วยเนาะเคียวราคุเนี่ย อย่างเราเองเราไม่มีเกรมมี่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะผ่าน Nightmare ไหวหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปตีกิลกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตีกิลกันเนาะแต่ว่า week นี้เนี่ยมันจะมี Nightmare ด้วยแต่ว่าเราต้องปลดตั้งแต่ hard เนาะเดี๋ยวเราก็ ตี hard ก่อน เดี๋ยวใช้ตัวละครเซตนี้ไปก่อนขี้เกียจเซตของ อ่ะใช้ไปก่อน เป็น hard ไม่เป็นไรหรอก
見てな。怖い？
เป็นพอนานๆทีตี hard ก็สะใจดีนะเวลาแบบว่า สาด skill ทีนึงแล้ว หมอนหายเฮ้ยอย่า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  เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ต้องเล่นใหม่ ข้อเสียของความไม่กันสถานะแม่เจ้า โดนอะไรวะเนี่ย ติดน้ำแข็งเมื่อกี้โดน อัดงงไปหมด เกิดอะไรขึ้น เล่นอะไรของเรานี่ งงตัวเอง
少しは懲りた？
แต่นั่นเป็นบ่อน้ำแข็งที่แบบหลบยากเหลือเกิน มาเรามาลง Very Hard ต่อไป Very Hard เดี๋ยวเราดึงประวัติเดิมได้อยู่ โอเค แล้วทำไมเราต้องเคลียร์ตั้งแต่ Hard ด้วยไม่เข้าใจ ดึงประวัติเดิมก็ดึงได้นี่ อะไรของเกม มา เดี๋ยวเราลง Hard ด้วยทีมนี้ดูป่ะ หวังว่าอีโนจะแชร์ แชร์บ่อให้เราหน่อย อีโนขอร้อง เรา ไม่ใช่บ่อไม่ได้ มันอันตรายเราเหลือเกิน
怖い？
นินนี่เสียอย่างเดียวคือพอเขาเกตเปิดเขา skill เขาดันไม่รีอ่ะ มันเลยช้า เนี่ย skill มันไม่มีเนี่ย มันมีจังหวะ skill ไม่มี โอเค Very Hard ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดู Nightmare ดีกว่า
少しは懲りた？
มา เรามาลง Nightmare กัน ดึงประวัติ เอาประวัติของ Very Hard มา เดี๋ยวเราจะมาลองใช้นินนี่ก่อนเนาะ ก็นินนี่เราจะเป็นลูกบอลมาลีเนาะ เป็นสติกเกอร์ลูกบอลกะโหลก แล้วก็ลิงก์ก็จะเป็นพวกลด cooldown กับเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage เนาะ damage skill เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเนาะ นินนี่เนี่ยเรามีสามทับห้าเนาะ อัพมาเต็มเรียบร้อย โบนัสจะเป็นในเรื่องของเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ เอช พี สองร้อย ส่วนตัว sup เนาะก็แน่นอนเคียวราคุ เคียวราคุเนี่ยก็ใส่เป็นกระต่ายทองกระต่ายปกติเนาะ แล้วก็สติกเกอร์ ลิงก์เนี่ยจะมีในเรื่องของเพิ่ม damage การโจมตีปกติเนาะ แล้วก็มีลด cooldown ติดมานิดหน่อย แต่จริงๆอันนี้มันไม่ได้จำเป็นมากเนาะ เพราะว่าเคียวราคุเนี่ยเราหลักๆเน้นมาเอา damage มากกว่ามาเอามา buff ก็จะใส่เป็นพวกเพิ่ม damage การโจมตีปกติไปเนาะ แล้วก็มีคัมภีร์เดียว โบนัสจะเป็นเรื่องเลือดเต็มเนาะ เพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ critical สี่ร้อย เรามีคัมภีร์เดียวเนาะ เลยใส่เป็น critical ไป แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งเนาะก็ฮิเมเมะ ฮิเมเมะเนี่ยเอามาในส่วนของ buff แล้วก็โล่ รวมถึงเขาสามารถแชร์การกันสถานะได้ด้วย เราก็เลยเอามาใช้เนาะ เพราะว่านินนี่มันไม่กัน เครื่องประดับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์เนาะ ลูกบอลกะโหลก แล้วก็เป็นคาถาของมนุษย์ ลิงก์ก็จะเป็นลด cooldown เนาะ แล้วก็มีเรื่องเพิ่ม damage skill อะไรอย่างงี้เข้าไปเนาะ เพราะว่าเลือดเขาไม่น่าเต็มเท่าไหร่มั้ง เราไม่แน่ใจก็ใส่เป็นพวกเพิ่ม damage skill พอ แต่ว่าโบนัสเราใส่เลือดเต็มมานะ แปลกๆเนาะ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เป็น critical เนาะ สี่ร้อย ก็ damage เขาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ เขาเป็นสาย skill ก็ไม่รู้จะตายหรือเปล่า มา เดี๋ยวเรามาลองลงดูว่าจะไหวหรือเปล่า รอบที่แล้วเนี่ยเราจำได้ว่าเราลงเล่นแล้วเราไม่ผ่านเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบใช้เคียวราคุยังไม่มีฮิเมเมะด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาลองลงดู ดูว่ารอบนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะรอบที่แล้วจำได้ว่าเราน่าจะตีถึงแบบต้น wave ห้า เพราะว่านินนี่มันช้า บอสตัวแรก บอสตัวแรกอะนินนี่จะช้า เพราะว่าเกรดเขาอะมัน มันกว่าจะเปิดอะ โห เอาเรื่องอยู่นะ ดู ดูแบบหนักหน่วงอยู่ ดูตีจะไม่ค่อยเข้า เทียบกับ Very Hard คนละเรื่องอยู่นะ คือถ้าเป็น Very Hard อะ เขาแค่แบบเปิดเกตแล้วเขาสาด skill ทีหนึ่งบอสหายอะ อันนี้คือแบบ ช้าอยู่ อาจจะพอจบได้ แต่แต่เวลาน่าจะค่อนข้างช้า โอ้ โห สงสัยจะเออ โหพุ่งมาหา ยังดีว่าตัวนินนี่เขามีฮิวเลือดนะ แล้วเราปล่อยโดนไหมเนี่ย ไม่โหเดี๋ยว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  ช้ามากเลยอะเพิ่งขึ้นเวฟสี่เองอะ มาเดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งดูว่าจะเป็นไงนินนี่ คือแบบสามทับห้าแล้วนะ สามทับห้าก็แล้วนะ ยังอีก เกตไม่เปิดแบบ แล้วนินนี่มันคือจะอยู่นิ่งๆเพื่อแบบตีเก็บเกตก็ลำบากนะ เอาจริงๆแล้ว แล้วบอสมันชอบหนีไปไหนเนี่ย เอ๊ะอย่างจริงนะตัวมีเกตนี่บางทีมันก็ลำบากต้องมานั่งเก็บเกตเนี่ยนะ ช้าจะ โอ้โห ได้เวฟสี่ รอบที่แล้วก็น่าจะประมาณนี้นะ มีเคียวลาคุมาก็ยัง ยังไม่ค่อยเร็วขึ้น นินนี่มันช้าตรงเกตมันเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาลองอีกตัวละครหนึ่งที่เรา คิดว่า ไม่รู้ว่าจะดีกว่านินนี่หรือเปล่าแต่คิดว่าอาจจะ พอไหว คือลิลูกะ เพราะถ้าลิลูกะไม่ได้เราก็ไม่มีคนอื่นแล้วตอนนี้ ตัวละครเรามี เราไม่มีเกมมี่เนาะ เพราะฉะนั้น งาน งานช้างอยู่ ของก็ใส่เหมือนเหมือนกันเนาะก็เป็นกระดานมนุษย์เป็นลูกบอลกะโหลกแล้วก็เป็นสติกเกอร์ลิงก์ ลิงก์สีม่วง มา ก็พวกเลือดเต็มเหมือนเดิมเนาะ พวกเลือดเต็มลด cooldown ลิลูกะเรามีสามทับห้าเหมือนกันเนาะเอามาเต็มแล้ว ลิลูกะเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของเกจเนาะเวลาฆ่ามอนครบกี่ตัวเขามี damage เพิ่มเติม แล้วก็โบนัสเราจะเลือกเป็น ในส่วนของเมื่อเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ เอช พี สองร้อย อ่ะเดี๋ยวมาลองดูริลูกะกันบ้างนะริลูกะเนี่ยรู้สึกเขาได้ hit skill บวกสองอยู่เนาะ แล้วก็มี เอช พี แปดสิบ นินนี่เราจำไม่ได้ว่ามีนินนี่นินนี่รู้สึกฮิตมันบวกหนึ่งแต่ว่าตอนเปิดเกตมันถึงจะได้ฮิตเพิ่ม มันเลยช้า แต่ทีเนี้ยริลูกะจะดีกว่าตรงที่ว่าเขาไม่ต้องรอเกตเนาะมาเดี๋ยวมาลองดูกัน เราจำ skill ริลูกะไม่ได้ด้วยนะ skill มันทำอะไรได้บ้างนะริลูกะ skill skill ริลูกะมันคืออะไรอะ skill สองอะดูไม่ออก แสบตามากเลยตอนนี้ฟอ อ๋อ skill สองเหมือนรวบปะ รวบแล้วก็ผลัก แต่ว่า skill หนึ่ง skill หนึ่งทำอะไรอะ skill หนึ่งด้านหน้า เราว่าไม่ค่อยต่างกับนินนี่มากเท่าไหร่เพราะ เอส พี ไม่ติด นินนี่คือเปิดเกตได้ เอส พี ริลูกะคือต้องติดแล้วโอ๊ย แล้วโดน แล้วโดนฮีเมะแย่งด้วยนิดนึง โอ้โห ยากมาก ไม่มีเกมเม่ โหไม่ใกล้เลยอ่ะโหไม่ใกล้เคียงเลยเราเล่นไม่ดีด้วยหรือเปล่าไหนลองอีกสักรอบ คือ ไม่ได้ไม่ได้เล่นได้ดีกว่า ใช้นินนี่ด้วยนะ ใกล้เคียงกันเลยอะ คัมภีร์เท่ากันด้วยแหละ skill มันไม่ค่อย เนี่ยมันติดช็อตอะ skill ไม่มีด้วย โอ๊ยโอ๊ย โหไม่มีภาพเลย ยากอยู่ เคียวราคุแล้วก็คัมภีร์เดียวซะด้วย ลงรอบสุดท้ายแล้วกัน ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ไม่ไหวแหละ เพราะมันไม่มีภาพ มันไม่ใกล้ด้วย มัน มันไม่ถึงเวฟห้าด้วยซ้ำ รู้สึกเลยว่าแบบ ไม่มีภาพ ใช้นินนี่ก็ไม่ได้มีภาพมากกว่าใช้นิรุกะด้วย เฮ้ย ติดน้ำแข็งอีก ก็ยังเป็นวีที่ยากมากอยู่ดีสำหรับ คือมีเคียราคุช่วยแล้วนะ เราเล่นไม่ดีหรือเปล่าเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวลองนินนี่อีกสักรอบ ไม่มีภาพเลย เวลาแบบใช้เวลาแบบกับบอสแรกบอสสองคือเยอะ มากๆ ไม่ คือแบบไม่มีภาพเลยว่าจะตีจบอะ ไม่ไม่ สามทับห้าแล้วนะ จบตรงประมาณแถวนี้ตลอด ขึ้นเวฟได้หน่อยนึง ไม่มีภาพเลย เอาเป็นว่าเราแค่นี้แล้วกัน ก็สำหรับรอบนี้คือค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่มีเกรมมี่คือยากเลย ขณะนี้มีซับแบบเคียวราคุช่วย มีฮิเมเมด จริงๆเปลี่ยนฮิเมเมดก็อาจจะ อาจจะไม่ได้ช่วยมากเนาะ เพราะถ้าแบบไปเปลี่ยนเป็นแบบใช้ฮิซากิที่เป็นตัวตีกิวอีกตัวหนึ่งก็อาจจะพอได้ แต่ก็ไม่ดีอีก เพราะว่าเคียวราคุต้องไปใส่เป็นลด cooldown มาด้วย ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ โอเค ก็สำหรับรอบนี้ก็ค่อนข้างลำบากอยู่เนาะ สำหรับใครที่ไม่ได้เกรมมี่มาในตอนเปิดตู้ครบรอบหรือตัวก็ตามเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยละกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย